จงโยนขนมปังของเจ้าลงบนน้ำเพราะอีกหลายวันเจ้าจะพบมันได้พระวจนะในตอนนี้นะคะมีสองแง่มุมนะคะแง่มุมแรกก็คือว่า พระเจ้าบอกให้เรานะคะได้เตรียมตัวล่วงหน้าเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น ในสมัยก่อนนะคะคนอิสราเอลเวลาที่เขามีขนมปังเหลือที่บ้านนะคะเพราะว่ามีอาหารเยอะแล้วก็มีขนมปังเหลือเขาก็จะเอาไปวางไว้ในถาดหรือว่ามันจะมีสิ่งของที่ลอยน้ำได้นะคะแล้วก็ ขนมปังที่อยู่บนสิ่งที่ลอยน้ำได้นะคะมันก็จะไหลไปตามน้ำพอไหลไปแล้วเนี่ยก็คือ คนที่อยู่ปลายทางนะคะเขาก็จะได้รับอาหารไว้กินนะคะ นั้นพระเจ้าบอกให้เราเตรียมตัวแล้วบอกว่าอีกหลายวันเราจะพบมันได้หมายความว่าคือเราต้องเตรียมพร้อมไว้นะคะอาหารคือเราเก็บสะสมไว้เพราะว่าวันข้างหน้าเราจำเป็นต้องใช้มันก็ได้นะคะแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่า เมื่อคนปลายทางได้รับอาหารนะมันเป็นเหมือนการที่เรามีแล้วเราหว่านออกไปโดยที่ไม่ได้รับผลตอบแทนแต่ผลตอบแทนนั้นจะมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเมื่อเราหว่านสิ่งใดออกไปเราจะได้เก็บเกี่ยวในเวลาที่เราต้องการนะเหมือนกับการฝากบัญชีธนาคารของพระเจ้าไว้นะเพราะฉะนั้นพระวจนะพระวจนะตอนนี้จึงมีสองแง่มุมนะว่า หนึ่งให้เราเตรียมการไว้สำหรับพรุ่งนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้เราอาจจะมีความจำเป็นนะในสิ่งที่เราต้องใช้สองก็คือให้เราหว่านออกไปเพื่อเราจะมีเก็บเกี่ยวในด้านฝ่ายวิญญาณนะคะ ถ้างั้นชีวิตของเราควรเตรียมพร้อมไว้เสมอเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ